ถ้าคิดจะประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีต้องรู้อะไรบ้าง การประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีเป็นอีกหนึ่งวิธีในการซื้อทรัพย์สิน เช่น บ้าน ที่ดิน คอนโด รถยนต์ ในราคาที่อาจจะถูกกว่าราคาตลาด แต่ก็มีความเสี่ยง ดังนั้นจึงต้องศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจ 1. ทรัพย์กรมบังคับคดี คือทรัพย์ที่ถูกศาลสั่งยึดจากลูกหนี้ที่ไม่ชำระหนี้ แล้วนำออกขายทอดตลาดโดยกรมบังคับคดี เพื่อนำเงินมาใช้หนี้ให้เจ้าหนี้ 2. ทรัพย์มีทั้งแบบพร้อมอยู่ และมีคนอาศัยอยู่ ทรัพย์บางรายการอาจจะยังมีผู้อาศัยอยู่หรือผู้ครอบครองเดิมอยู่ จึงอาจจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการทางกฎหมายในการขอคืนทรัพย์ แนะนำศึกษาให้ดีว่าทรัพย์ที่สนใจครอบครองได้เลย หรือต้องดำเนินการขับไล่ก่อนนะคะ 3. ตรวจสอบทรัพย์ก่อนประมูล ก่อนลงทะเบียนประมูลควรไปดูทรัพย์สินจริงด้วยตนเอง หรือส่งคนไปดูเพื่อประเมินสภาพความคุ้มค่าและสภาพแวดล้อม ขอสำเนารายละเอียดทรัพย์จากสำนักงานบังคับคดี เช็คพิกัดบนแผนที่และเข้าไปสำรวจจริง ตรวจสอบทะเบียนทรัพย์ เช่นโฉนดที่ดิน สิทธิครอบครอง และอื่นๆ 4. เข้าใจกระบวนการในการประมูล มีทั้งแบบประมูลด้วยตนเองณสำนักงานและแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ 5. เตรียมเงินและค่าใช้จ่ายอื่นๆ หากชนะประมูลต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยปกติแล้วภายใน 15 วัน นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอื่นๆ เช่น ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมโอน ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ ค่าภาษีรายได้หักหน้าที่จ่าย ค่าอากรสแตมป์ค่าขึ้นทะเบียนสิทธิ์ ถ้ามี ควรมีเงินสำรองไว้อย่างน้อย 5-10%จากราคาที่ประมูลได้สำหรับค่าใช้จ่ายจิปาถะนะคะ 6. ต้องรับความเสี่ยงได้ การประมูลทรัพย์ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ราคาจะน่าดึงดูด ไม่มีการรับประกันความเสียหาย หากทรัพย์มีภาระซ่อนอยู่ เช่น ค่าธรรมเนียมส่วนกลาง ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำค้างชำระ และอื่นๆ ผู้ซื้ออาจต้องรับผิดชอบ ไม่สามารถขอเงินคืนได้หากเปลี่ยนใจ สรุป การประมูลทรัพย์ของกรมบังคับคดี มีโอกาสได้ของดีราคาถูก แต่ต้องศึกษารายละเอียดให้รอบคอบ ไม่ใช่เพียงดูแค่ราคาถูกแล้วรีบตัดสินใจ นี่เป็นเกร็ดความรู้ที่เรานำมาฝากกัน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Property4cash เงินด่วนอสังหา คู่คิด ข้างคุณเรื่องการเงินค่ะ